ก่อนจะรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่อาร์มด้วยนะครับผมสนับสนุนช่อง CatZGamer ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปง่ายๆนะครับด้วยการกดติดตามและกดไลค์ให้ช่องพี่อาร์มนะครับโอเคครับถ้าเกิดกดติดตามกันแล้วเนี่ยก็เชิญชมคลิปได้เลยนะครับผม สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Man Eating Plant นั่นเองนะครับก็ประมาณว่าเป็นพืชกินคนนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับ มันสามารถเลือกเล่นได้หลายภาษาไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนอังกฤษเกาหลีนั่นเองเอาเล่นอังกฤษแล้วกันครับ เฮ้ยให้มันโดนกินขึ้นไป มันเป็นเกมป้อนคนเข้ามาให้พืชกินคนกินเข้าไปอย่างนั้นเหรอ อ่ะมาดูกันในเกมว่าเป็นยังไงนะครับสวัสดีฉันคือปีศาจเฝ้าประตูและฉันก็เป็นคนที่ควบคุม dungeon นี้ เมื่อไม่นานมานี้ฉันนี่รำคาญมากไอ้พวกที่บอกตัวเองว่ามันเป็นฮีโร่เนี่ยมันชอบเข้ามาบุก dungeon ของฉันฉันก็เลยตัดสินใจที่จะปลูกพืชขึ้นมาฉันจะปลูกไว้เพื่อประดับ dungeon ของฉันเองฉันสั่งให้พ่อบ้านเนี่ยไปซื้อมาจากตลาดอันนี้คือพ่อบ้านใช่ไหม นายท่านผมซื้อพืชมาจากตลาดนะตามคำสั่งของนายท่านเลยไอ้พืชชนิดนี้เนี่ยมันน่าแปลกประหลาดมากมันกินเนื้อครับโอ้โห พืชกินเนื้อ ไม่แน่นะว่านายท่านอาจจะป้อนเจ้าพืชชนิดนี้เนี่ยด้วยผู้กล้าที่บุกเข้ามาก็ได้ จีเนียสสุดยอดแผนการ ทีก็ไม่ต้องเฝ้า dungeon เลยดิก็เอาต้นไม้มาเฝ้าก็ได้ใช่ไหมต้นไม้กินคนนะครับ เอาล่ะและนี่คือ dungeon ของเรานะครับ อ๋อดูสิท่าทางเราจะต้องรดน้ำแล้ว อ๋อระบบการรดน้ำเป็นแบบนี้ มี achievement ด้วยเว้ย achievement unlock ครับผม เมื่อเรารดน้ำนะครับก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เอ่อต้นไม้ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นมานั่นเอง เขาบอกให้เรารดน้ำต่อไป ไม่มีปัญหาลดได้ เฮ้ยส่วนหัวเริ่มออกมาแล้วโอ้โหมาแล้วครับ โอ้มี unlock level หลากหลายมากมายนะครับ ตอนนี้เราได้ปลดล็อกสลามแล้วลองเอามาป้อนดู โอเคเราก็ซื้อสลามมาป้อนได้ใช่ไหมด้วยการปล่อยสลามตัวน้อยให้คลานเข้าไปใกล้ๆกับต้นไม้กินคนนั่นเองนะครับพืชชนิดนี้ไม่มีดวงตานะนายท่านนายท่านจะต้องเป็นคนบอกว่าเหยื่อเนี่ยอยู่ตรงไหนลองจับสลามดูสิ ปึ๊บ อ๋อแบบนี้ อ๋อได้เป็นเงินมาด้วยเหรอ อ๋อได้หนึ่งเหรียญหิวอีกแล้วหิวอีกแล้วสลามมาแล้วครับกิน เรียบร้อย เฮ้ยมันหลบอ่ะมันพิ้วมันพิ้วจะพิ้วไปไหนอืมเรียบร้อยครับ คุณสามารถที่จะอัปเกรดพืชกินคนของคุณได้อ๋ออัปเกรด stem นะครับ stem นั้นเป็นส่วนที่รองรับส่วนหัวถ้าเลเวลเยอะหัวจะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นส่วนหัวส่วนหัวนี้จะมีปากที่ใหญ่มากยิ่งปากใหญ่เท่าไหร่ก็จะยิ่งกัดได้แรงมากขึ้นเท่านั้น เออลองสักเลเวลสองดูเอาสลามมาครับสักสองตัว ฟึบเร็วขึ้นนิดหน่อย กัดเข้าไปกัดแรงๆนั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นเหรียญออกมา แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง feed อาหารไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณว่าแบบนี้ให้เลเวลขึ้นไปสักเออเลเวลห้าดูว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เลเวลห้าแล้วครับ สามารถ unlock อะไรได้สักอย่างหนึ่งนี่อะไร กอบลินครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง unlock แป๊บหนึ่งเขาให้ไปดูตรงนี้ก่อน อ๋อ มีภารกิจครับ Food Fighter นะครับ เราต้องฆ่าสิบ slime นั่นเอง เดี๋ยวขอทำภารกิจสักนิดหนึ่ง ยิ่งกินเร็วกินเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งได้ได้เงินมามากเท่านั้นนั่นเอง ภารกิจกินสิบ slime ของเราก็ยังคงดำเนินต่อไป อู้มีเพชรด้วย เยี่ยม มันไม่มีวันอิ่มเลยหรือไงเนี่ยฮะ ฆ่ามันนั่นแหละ อ่า แล้วก็ไป reward อ๋อ ก็เก็บ เก็บให้เขาเก็บให้เราอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวอัปเกรดซะหน่อยแล้วกัน stem มา หัวมา ทั้งก้านแล้วก็หัวขอเป็นเลเวลห้าก่อน เอาละ เอากอบบินมาครับ เจ็ดสิบเหรียญ โอ้โห แพงเหมือนกัน ไหนกอบบินมาละเฮ้ย กอบบินน้อย <laughs> ตัวมันเล็กว่ะ โชค อ้าว ไม่ถึง เฮ้ย ไม่ถึง ไอ้ทำไมมันพิ้วอะไรขนาดนี้ ไอ้กอบบินตัวนี้ มาละ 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 จืบ เอาเซ มา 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 ปล่อยมันเผลอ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 แล้ว <laughs> ทารุณว่ะ <laughs> Where am I คิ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  Where am I มันถามว่ามันอยู่ไหน มันไม่รู้เรื่องไงว่ามาถึงตรงนี้แล้วมันอยู่ตรงไหน มันก็อยู่ใน dungeon นะดิ เดินมาตั้งขนาดนี้ยังจะถามว่าอยู่ไหนครับผม เอารีบเดินมาเจ้ากอบบิน มาละมาละมาละสวบเขาให้เลเวลหกกันเลยทีเดียว น่าสงสารวะอ๋อมีภารกิจเข้ามาด้วยนะครับกิน ยี่สิบกอบบินนะครับ แล้วก็กิน ยี่สิบห้ากอบบิน ภายในเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาที เฮ้ย ลองดู ลอง challenge นี้ดู มา เรียก เราต้องเรียกกอบบินมาเยอะๆก่อนครับ สวบเข้าไปครับผม ไปก่อน หนึ่งหน่วย จะทันไหมเนี่ย ยี่สิบห้า คน ต้องกิน ยี่สิบห้า คน ภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาที มันไม่ใช่คน มันเป็นกอบบิน สวบเข้าไปครับผม สวาปามเข้าไป เหมือนกินส้มตำนั่นแหละประมาณนั้น แต่มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ เล่นเพลินดีครับ ชอบแอนิเมชันตอนมันโดนกินอ่ะ ในอนาคตมันก็จะมีพวกผู้กงผู้กล้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อู้กินแบบ combo ก็ได้เหรอ นายท่าน ถ้าท่านเหนื่อยจากการให้อาหารเจ้าต้นไม้กินคนเนี่ย นายท่านสามารถที่จะให้มันกินแบบ auto ได้ด้วยนะ มีระบบ auto ด้วยเว้ย ตอนนี้อย่าเพิ่งให้มันกินแบบอัตโนมัติเลย เราธรรมดาธรรมดาไปก่อนครับ สู้บเข้าไปครับ ไปอีกหนึ่งขาดอีกสี่คนครับ อีกสามสิบวิสุดท้าย โชว์มานั่นแหละ อีกสองคน อีกสองตัว เรียกกอบบินเป็นคนตลอดเลย มา เรียบร้อย ได้เพชรไปครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ unlock farmer นะครับ Lost Farmer ครับ ประมาณว่าเป็นชาวนาที่หลงทางนั่นเอง เราก็ feed มาทีละสาม unit เลยแล้วกันครับ ให้มันลกๆบ้านไว้ก่อน เดี๋ยวมันก็เข้ามาพร้อมกับโดนเรากินแบบ combo แบบนี้นั่นเอง สามารถที่จะกินได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราไล่เวท ลองดูแล้วกัน วืบ นั่นแหละครับผม นั่นแหละครับท่านผู้ชม กอบบิน เอ้ยไม่ใช่ slime โดนไปอีกสอง อื้อหือ เกมโหดร้ายมาก กินเข้าไป นี่ป้อนไม่ทันแล้วเนี่ย มันป้อนไม่ทันแล้วครับผม โอ้ น่ากลัวมาก ต้นไม้กินคนนะครับ มันไม่ได้กินแต่คนนะมันกิน slime กับกอบบินด้วย เรียบร้อยชาวนาที่หลงทาง โอเค มีเหมือนมีเวทใหม่เข้ามานะครับ เป็นเวท summon เวทอัญเชิญอย่างนั้นเหรอ ไหนอัญเชิญอะไรออกมา ขอดูหน่อย เฮ้ย อัญเชิญหลวงจีน <laughs> เฮ้ย มีทีม มีทีม มีคนเหล็กด้วยเว้ย ไหนขอกินคนเหล็กดิ โอ้โห เฮ้ย มี มีช่วง bonus time ด้วย อ่า ได้เหรียญ ได้เหรียญ โอเค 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 เป็นเวทนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนโดนเส้าหลินมันโจมตี เก็บเหรียญเนี่ยมันเหนื่อยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรามี skill ไม่ใช่ ไม่ใช่ เรามีวิญญาณคอยเก็บเหรียญให้ อ่า ลองดู ลองดู นั่นไงวิญญาณมาแล้ว วิญญาณคอยเก็บเหรียญให้ โอเค มีตัวช่วยเยอะแยะ มีระบบเล่น auto ด้วย แล้วก็มีระบบ มีระบบวิญญาณด้วยนะครับ วิญญาณคอยเก็บเหรียญ โอเค ให้เขาเก็บเหรียญให้เราแล้วกันนะครับ ตอนนี้ปลดล็อกโครงกระดูกได้แล้ว อ่ะ ไล่เวทเข้าไปครับ ให้เรากินได้เร็วขึ้น เรายังไม่ได้อัพสกง skill อะไรเลยนะเนี่ยตอนนี้นะครับ เรา โอ้ย Terminator บางอาจตีเรา ตอนนี้เหมือนเรามีส่วนหางงอกออกมาแล้วนะครับ เหมือนกับส่วนหางที่เขาจะคอยล่อเหยื่อให้มาใกล้ๆนะครับ ไอ้เหยื่อพวกนี้ก็ไม่เคยดูเลยนะว่าซ้ายขวาหน้าหลังนี่มันมีอะไรอยู่นะ มีเหยื่อมาล่อแบบนี้ก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ฆ่ามัน สี่ combo ตอนนี้เหมือนจะ unlock อะไรได้ครับ อัศวินอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินเซตนี้เสร็จเข้าไปดู Wanderer Mercenary นะครับ เป็นทหารรับจ้าง นี่ครับ กินมันนั่นแหละขอบคุณมาก Achievement Unlock กันเลยทีเดียว สัตว์เลี้ยงของเราก็ยังคงเก็บเหรียญต่อไปนะครับผม โชว์เข้าไปห้า combo อ่ะ ได้เวลาแล้วมั้ง ที่เราจะอัปเกรดอะไรบ้าง แม้แต่เวทนะครับ ก็สามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ นี่ไง summon สามารถ summon เหยื่อมาจากต่างโลกได้นะครับ ใช้เหรียญเจ็ดร้อยยี่สิบเหรียญในการอัปเกรด แต่ตอนนี้มาอัปเกรดอย่างอื่นก่อน อ๋อ ไอ้ดอกที่เราเห็นนั้นมันคือ sticky pitcher นะครับ มันทำให้เหยื่อมาติดอยู่ตรงดอกนะครับ ถ้าเกิดเขาเดินผ่านมานั่นเอง เอาเอาสิครับแบบนี้ เยี่ยมมาก อ๋อ พวกเวทพวกอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้เพชรในการใช้งานนะครับ เขาไม่เรียกว่าเพชร เขาเรียก Dark Stone นะครับผม ถ้าจะใช้เวท summon อะไรพวกนี้ ต้องมีเพชรนั่นเอง หรือที่เกมนี้มันเรียกว่า Dark Stone นั่นแหละ ทำไมมันไม่เรียกเพชรไปเลยวะ เฮ้ยผมตอนนี้คือเกม Man Eating Plant นะครับผม ก็เดี๋ยวเรากลับมาเล่นกันใหม่นะครับ ในโอกาสหน้าเนาะสำหรับวันนี้พี่อาร์มเซเมอร์และเกม Man Eating Plant ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับ กินเข้าไปสิบ combo ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ กดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม